สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มม่วง สอง เอ หนึ่ง นะครับ โครงงานของเรานะครับก็มีชื่อว่าอุปกรณ์ตรวจสอบจำนวนผู้โดยสารนะครับ โดยสมาชิกประกอบด้วยกับผมนะครับนายสายชนบรรทับมาจากจังหวัดนครราชสีมา สพปนมเขตสามครับ และท่านที่สองคือนางสาวประภาลักษณ์เพียมะ โรงเรียนบางมดวิทยา กทมนะครับ และท่านที่สามนะครับนายประสานทองยอด โรงเรียนพลทันเจริญวิทย์ จังหวัดยโสธร สพมเขต ยี่สิบแปด ครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานของเรานะครับ ก็เนื่องมาจากเกิดเหตุการณ์ที่ว่าไปทัศนศึกษานะครับ การนับจำนวนยอดนักเรียนขึ้นลงรถเนี่ยครับ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับ หรือการเกิดปัญหานักเรียนติดค้างอยู่ในรถโดยสารนะครับพวกเราก็เลยสร้างอุปกรณ์นะครับ เพื่อตรวจสอบจำนวนผู้โดยสารขึ้นมาครับ
ค่ะ ส่วนตัวอุปกรณ์นะคะ เราออกแบบให้มีลักษณะที่ดูแลแบบว่าเป็นดูใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็สามารถดึงดูดความสนใจได้นะคะ เราจะเอาตัวอุปกรณ์นี้ค่ะ ไปห้อยตามจุดอย่างเช่นว่าจุดขึ้นรถหรือว่าเบาะหน้านะคะ ที่นักเรียนจะขึ้นลงรถนะคะ ยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือรถตู้นะคะ จะห้อยไว้ที่เบาะเบาะเบาะคนหน้านะคะ ก็คือตัวตัวอุปกรณ์นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวสวิตช์ค่ะ เราจะส่งข้อมูลผ่านทางตัวสวิตช์นะคะ ส่วนแผงวงจรจะใช้เป็นของไมโครบิตค่ะยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่ามีนักเรียนขึ้นรถตู้คันนี้จำนวน ห้า คนนะคะ ของวันนี้นักเรียนคนแรกค่ะ พอขึ้นมาถึงเสร็จ เขาจะต้องกดปุ่มนี้นะคะ ปุ่มเดียวกันเลยนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บมันจะมีเสียงเสียงส่งสัญญาณเพื่อให้คนขับทราบค่ะว่านักเรียนกดเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นจำนวนนักเรียนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างกดเป็น ห้า ครั้งนะคะก็จะมีจำนวนให้รับทราบแล้วว่าคันนี้มีมีนักเรียนนะคะ โดยสารอยู่ในรถตู้ ห้า คนค่ะ พอคนสุดท้ายเสร็จนะคะ ก็จะทำการกดปุ่มนะคะ เพื่อยืนยันการส่งค่านะคะ พอส่งค่าไปเสร็จแล้วนะคะ สมมติว่าถึงปลายทางอ่ะผู้คนขับส่งถึงปลายทางเรียบร้อยแล้ว ก็คือโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นักเรียนคนแรกค่ะ พอลงรถเสร็จก็กดปุ่มสวิตช์ค่ะ เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะก็จะลดไปทีละหนึ่งคนนะคะ จนถึงคนสุดท้ายอ่าส่งถึงโรงเรียนคนสุดท้ายก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็จบที่ศูนย์นะคะ วิธีการตรวจสอบก็คือคนขับก็จะตรวจสอบจากหน้าจอตรงนี้ค่ะ
สำหรับการขยายผลนะครับ นอกจากเราจะติดตั้งบนรถตู้โดยสารแล้วนะครับ ถ้าประสบความสำเร็จนะครับ ทางเราก็จะ นำไปขยายผลในเรื่องของการติดตั้งนะครับ การ นับจำนวนสัตว์นะครับในในฟาร์มสัตว์นะครับ ในฟาร์มปศุสัตว์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการ นับสกอร์คะแนนของสนามกีฬานะครับ เช่นการแข่งขันกีฬาประเภทที่ต้องใช้แต้มหรือว่าคะแนนนะครับ เช่นตะกร้อนะครับ หรือว่าวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนนี้ได้ครับ สำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ